สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา 14 นาฬิกาค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกสั่งกองทัพภาคที่ 4 ลาดตระเวนเส้นทางการลักลอบเข้าเมืองป้องกันการค้ามนุษย์ค่ะ พันเอกบรรพต พูนเพียรโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมนกล่าวว่าพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผอ.กรมน.สั่งการให้แม่ทัพภาคที่ 4 ร่วมกับตำรวจและเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ออกลาดตระเวนตรวจการตามแนวชายแดนตั้งแต่จังหวัดสตูลถึงอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์รวมถึงการลักลอบผ่านแดนล่าสุดตรวจพบที่พักชั่วคราวของกลุ่มผู้ลักลอบผ่านแดนจำนวน 21 แคมป์ขณะเดียวกันได้ประสานกับกรมป่าไม้ขอใช้พื้นที่ให้หน่วยทหารทำการฝึกซ้อมเพื่อช่วยเสริมมาตรการการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนด้วย ทูตอิหร่านเข้าพบหารือกับรองนายกรัฐมนตรีเพื่อยกระดับความร่วมมือด้านต่างๆโดยเฉพาะด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้การต้อนรับนายฮุสไซ กามาลียันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านประจำประเทศไทยในโอกาสเข้ารับหน้าที่โดยได้หารือถึงความสัมพันธ์ไทยอิหร่านที่มีมาอย่างยาวนานซึ่งแสดงถึงความเป็นมิตรที่ดีระหว่างกันโดยอิหร่านประสงค์ที่จะยกระดับความสัมพันธ์กับประเทศไทยในทุกด้านโดยเฉพาะด้านความมั่นคงทางด้านพลเอกประวิตรได้กล่าวขอบคุณชาวอิหร่านที่มีความเข้าใจสถานการณ์การเมืองของไทยและรัฐบาลปัจจุบันพร้อมที่จะพัฒนาความร่วมมือทั้งทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงระหว่างกันให้มากขึ้นทั้งนี้ประเทศไทยกับอิหร่านสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตมาเป็นเวลา 60 ปีซึ่งความสัมพันธ์ก็ราบรื่นมาโดยตลอดโดยที่ผ่านมาอิหร่านสนับสนุนไทยในเวทีระหว่างประเทศต่างๆทั้งในสหประชาชาติและองค์การความร่วมมืออิสลามรวมถึงความร่วมมือในกรอบอาเซียน ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะเกาหลีใต้เรียกสอบปากคำอดีตนายกรัฐมนตรีหลังถูกกล่าวหาว่ารับสินบนจากนักธุรกิจใหญ่ สำนักงานอัยการสูงสุดของเกาหลีใต้ได้เรียกตัวนายอีกวานกูอดีตนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งลาออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนที่แล้วมาให้ปากคำเกี่ยวกับกรณีที่เขาถูกกล่าวหาว่าพัวพันการรับเงินผิดกฎหมายจากนายซองวันจองอดีต ขออภัยค่ะ นักธุรกิจที่ทรงอิทธิพลรายหนึ่งของประเทศ โดยกรณีรับสินบนดังกล่าวได้รับการเปิดเผยหลังจากที่นายซองฆ่าตัวตายเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา พร้อมทิ้งกระดาษระบุชื่อบุคคล 8 คนที่เคยรับสินบนจากเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นคือนายอีกวานกู ที่นายซองระบุว่าได้รับเงินไปถึง 30 ล้านวอน เพื่อใช้เป็นทุนในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ 2 ปีก่อน โดยกรณีอื้อฉาวดังกล่าวทำให้พรรคพันธมิตรทางการเมืองเพื่อประชาธิปไตย ซึ่งเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านของเกาหลีใต้ ออกมาเคลื่อนไหวให้สภาลงมติถอดถอนนายอีกวานกูออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลา 15 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมส่งน้ำใจไมตรีสู่พี่น้องชาวเนปาลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว โดยสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล บัญชีเลขที่ 067-0-10330-6 หรือร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ